จากที่เกยขายไก่ทอดชิ้นละ สิบ บาท จะเยียะจะใดฮื้อขายได้ชิ้นละ สิบห้า บาทนะเจ้า วันนี้แม่ต้อมมีวิธีการเทคนิคง่ายๆ มาฝากป้อก๊าแม่ก๊าที่ขายไก่ทอดกู้คนเลยนะเจ้า ไปดูวิธีการทำเลยเจ้า วันนี้แม่ต้อมจะใช้ปีกไก่บนนะเจ้า สองกิโล คลุกกับเกลือเม็ดอย่างนี้เลยเจ้า คลุกไปเรื่อยๆจนกว่าเกลือจะละลายนะเจ้า แล้วก็เอาไก่ไปล้างให้สะอาด พอล้างสะอาดแล้วใช้มีดปลายแหลมหรือว่าใช้ส้อมก็ได้นะเจ้า จิ้มให้ทั่วไก่เลยเจ้า หรือใครจะบะจิ้มก็ได้นะเจ้า บางคนทำกำนักๆก็จิ้มบ่ไหวเนาะ อัตราส่วนผสมจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะเจ้าแม่ต้อมใส่ไว้ให้แล้ว มีผงปาปริก้านะเจ้า แล้วก็พริกไทยป่น อันนี้เป็นผงปรุงรสรสไก่นะเจ้า น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือป่นเจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะเจ้า นวดแห้งๆเลยนะเจ้า เพื่อว่า เครื่องปรุงจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อไก่นะเจ้า นะเจ้า นวดแห้งๆเลยเจ้า เราจะหมักไก่ไว้ในตู้เย็นเนี่ย หนึ่งคืนนะเจ้า หรืออย่างน้อย สามชั่วโมงเจ้า ใครทำขายหมักข้ามคืนไว้เลยนะเจ้า ขั้นตอนสำคัญจะอยู่ที่การคลุกแป้งนะเจ้า เราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ แม่ต้อมใช้ตราดาวฟ้านะเจ้า คลุกแป้งรอบที่หนึ่งเนี่ย คลุกแล้วก็บีบแป้งให้ติดไก่เลยเจ้า บีบแห้งๆเลยนะเจ้า แล้วก็สลัดแป้งออก เอาไปจุ่มในน้ำ ห้า วินาทีนะเจ้า แล้วเราก็เอาขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำเจ้า ระหว่างคลุกแป้งเนี่ยให้ตั้งหม้อน้ำมันไว้เลยนะเจ้า ใช้ไฟกลางนะเจ้า รอให้มันฮ้อนไว้เลย อ่า พอครบแล้วเราจะคลุกแป้งรอบที่สองนะเจ้า ก็ทำเหมือนรอบแรกเลยเจ้า บีบอย่างนี้นะเจ้า สลัดแป้งออกแล้วก็จุ่มน้ำ ห้า วิ แล้วก็เอาขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำเหมือนเดิมเจ้า ก่อนที่เราจะคลุกแป้งรอบที่สามนะเจ้า รอบสุดท้าย คือเราร่อนแป้งก่อนนะเจ้า ร่อนเอาเศษแป้ง เศษไก่ออกก่อนนะเจ้า มันจะเป็นแป้งที่มันเปียกนะเจ้า คลุกแป้งรอบที่สาม แล้วก็เอาลงทอดได้เลยนะเจ้า บีบให้แป้งมันติดไก่นะเจ้า แล้วก็สลัดแป้งออกให้หมด แล้วก็เอาลงทอดเลยเจ้า ใช้ไฟกลางๆนะเจ้า จะไปอ่อนเกินหรือว่าแห้งเกินนะเจ้า ร่อนแป้งที่เหลือเก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้นะเจ้า ขยับพลิกไก่เพื่อที่ว่าให้ไก่โดนความร้อนให้ทั่วทั้งชิ้นนะเจ้า แล้วก็จะไป ให้ไก่มันทับกันนะเจ้า ไก่การทอดไก่ต้องใช้น้ำมันเยอะๆนะเจ้า พอไก่เหลืองประมาณนี้ก็ให้เร่งไฟเลยนะเจ้า เร่งใช้ไฟแห้งเพื่อไล่น้ำมันออกเนาะ แล้วก็ทอดต่อแหมสักกำหนึ่งนะเจ้า ใช้เวลาทอดไก่ตึงหมดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะเจ้า นำไก่ขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันเลยเจ้า เบาไฟเหลือไฟกลางเหมือนเดิมนะเจ้า ก่อนที่จะเอาไก่ชุดใหม่ลงทอด ก็ช้อนเศษแป้งออกขว้างก่อนนะเจ้า นี่เจ้า เกล็ดแป้งที่ได้จะเป็นแบบนี้นะเจ้า วิธีนี้จะทำให้ไก่ของเราอ่ะดูชิ้นใหญ่ขึ้นนะเจ้า พอไก่เฮาชิ้นใหญ่ขึ้น เฮาก็สามารถเปลี่ยนจากขาย สิบ บาทมาขาย สิบห้า บาทได้เลยนะเจ้า เพื่อความหลากหลายนะเจ้า เราก็คลุกผงวิงแซบอย่างอี้ก็ได้นะเจ้า จะไปใส่เยอะนะเจ้า เพราะว่ามันจะเค็มนะเจ้า ผงวิงแซบหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ย ต่อไก่ ห้าถึงหก ชิ้น รสชาติกำลังดีเลยเจ้า อันนี้แม่ต้อมใส่นักไปหน่อยนะเจ้า มันก็เลยเค็มไปหน่อย นอกจากผงรสวิงแซบแล้วนะเจ้า มันก็จะมีรสชาติอื่นให้เลือกตัวนะเจ้า ก็เลือกได้ตามชอบเลยเจ้า กระเดียวแม่ต้อมจะลองคลุกแป้งสองรอบเหมือนสูตรเดิมที่แม่ต้อมเคยทำไว้นะเจ้า เทียบให้ดูความแตกต่างลักษณะของเกล็ดแป้งแล้วก็ขนาดไก่ที่ทอดได้นะเจ้า เราจะเทียบให้ดูนะเจ้า สูตรเดิมของแม่ต้อมเนี่ย เวลาคลุกแป้งเนี่ย เราจะบะบีบไก่นะเจ้า คลุกแป้งเสร็จก็สลัดแป้งออกแล้วก็แช่น้ำห้าวินาทีนะเจ้า อันนี้เป็นการคลุกแป้งรอบรอบแรกนะเจ้า แล้วก็คลุกแป้งรอบที่สอง คลุกรอบนี้เราก็เอาลงทอดได้เลยนะเจ้าลักษณะเกล็ดแป้งที่ได้จะเป็นแบบนี้นะเจ้า จะมาเหมือนแบบแบบแรกเนาะ แบบที่เราคลุกสามรอบแล้วก็บีบ บีบไก่นะเจ้า อันนี้รอบนี้แบบบีบ รอบนี้แบบเกมแล้วเจ้า หนึ่งช้อนโต๊ะ แม่ต้อมคลุกไก่ ห้าถึงหก ชิ้นนะเจ้า รสชาติออกมากำลังดีเลยนะเจ้าก็แล้วแต่นะเจ้าว่าใครจะใช้จะคลุกสองรอบหรือสามรอบนะเจ้า ไว้วันหลังแม่ต้อมจะมาสอนทำชีสซอสนะเจ้า เอาไว้จิ้มเฟรนช์ฟรายหรือว่าจิ้มไก่ทอดนะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปลูกปรุงกินกับแม่ต้อมด้วยนะเจ้า แล้วปะกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า